ลองจินตนาการถึงเสียงระเบิดครั้งแรกที่สั่นสะเทือนสนามรบยุโรปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เสียงนั้นไม่ได้มาจากปืนใหญ่หรือกระสุน แต่เป็นดินระเบิด นวัตกรรมที่สร้างขึ้นโดยมือมนุษย์อย่างอัลเฟรด โนเบล นักเคมีชาวสวีเดน ผู้ซึ่งเปลี่ยนโลกทั้งใบด้วยสารเคมีเล็กๆ แต่ทรงพลังเพียงไม่กี่กรัมของดินระเบิด สามารถทำลายกำแพงเมือง หรือขุดอุโมงค์ยักษ์ได้อย่างง่ายดาย สารนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสงคราม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมและวิทยาศาสตร์ โนเบล ซึ่งเกิดในตระกูลนักประดิษฐ์ รู้จักการผสมผสานระหว่างจินตนาการและวิทยาศาสตร์ เขาพัฒนาดินระเบิดจากไนโตรกลีเซอรีนที่ระเหยง่ายและอันตรายสุดขีด ให้มั่นคงและใช้งานได้จริง ผลงานนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนวิธีการก่อสร้างและทำเหมือง แต่ยังเป็นพื้นฐานของอุตสาหกรรมใหม่ ที่ทำให้มนุษย์สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมได้ เช่น อุโมงค์ใต้แม่น้ำ เขื่อนขนาดใหญ่ หรือโครงการก่อสร้างข้ามทวีป แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็ไม่ได้มาพร้อมกับเสียงปรบมือเพียงอย่างเดียว ข่าวพาดหัวในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ที่ตีพิมพ์เกี่ยวกับการตายของโนเบล กลับเรียกเขาว่า พ่อค้าแห่งตาย โลกไม่ได้มองเขาเป็นนักประดิษฐ์ผู้สร้างสรรค์ แต่เป็นคนที่ร่ำรวยจากอาวุธทำลายล้าง ความสะเทือนใจนี้เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของโนเบล เขาตระหนักว่าชื่อเสียงของเขาอาจถูกจดจำไปตลอดกาลในทางลบ แต่เขามีอำนาจที่จะเปลี่ยนสิ่งนั้นได้ ในที่สุดโนเบลได้วางแผนสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าดินระเบิด เขาอุทิศมรดกทางการเงินของเขา มูลค่ากว่า สามสิบเอ็ด ล้านโครนาสวีเดน หรือประมาณ เก้าพัน ล้านบาทในปัจจุบัน เพื่อก่อตั้งรางวัลโนเบล รางวัลที่ยกย่องนักวิทยาศาสตร์ นักเขียน และนักสันติภาพที่สร้างผลกระทบต่อโลกอย่างแท้จริง เขาต้องเผชิญกับอุปสรรคทางกฎหมายและแรงกดดันจากครอบครัวและสถาบันต่างๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่น รางวัลโนเบลถูกมอบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าของมนุษยชาติจนถึงทุกวันนี้ นี่คือเรื่องราวของสารเคมีที่สามารถทำลายชีวิตผู้คนได้อย่างมหาศาล กลับกลายเป็นรากฐานของความก้าวหน้าสำหรับมนุษยชาติ ดินระเบิดไม่ได้เพียงทำให้โนเบลร่ำรวย แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังๆ ในการใช้ความรู้วิทยาศาสตร์ และความคิดสร้างสรรค์เพื่อเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้น อยากรู้สึกถึงพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนความตายให้กลายเป็นชีวิตไหม เริ่มต้นจากเรื่องราวของโนเบล และปล่อยให้จินตนาการของคุณระเบิดออกไปด้วยแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันสิ้นสุด โลกใบนี้กำลังรอให้คุณสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่อไป